ใส่มาเต็มยามเลย เลขเชือกอาจารย์กว้าง อาจารย์กว้าง เลขเชือก
ค่ะ เลขเสือกอาจารย์กว้าง
หลายๆคนก็สิถามเนาะว่า เลขเชือกอาจารย์กว้างนี่มาจังไดเนาะบางคนบ่ฮู้
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่างวดว่างหันนี่เข้า3ตัวเลย279 279เนาะ
ค่ะ
ที่จริงแล้วหยดน้ำมนต์ที่เพิ่นทำพิธีนี่มันจะเอาตัวไหนมาไว้หน้าก็ได้ใน3ตัวนี่เฮ็ดได้มีเลข2มีเลข7มีเลข9เพิ่นก็เลยเอา2ขึ้นก่อน
เป็นเลข
แต่ว่าถ้าเลี้ยงอีหลีถ้าหลายๆคน FC ที่ได้เบิ่งคลิปเนาะเพิ่นก็จะได้อยู่เพราะว่าถ้าเพิ่นเอา972ที่ก็จะได้ตรงๆมันก็เลยดังบักใหญ่เลยตอนนี้สำหรับที่มาเนาะหลายๆคนอาจจะบ่ฮู้ว่าเลขเชือกของอาจารย์กว้างนี่ไปจังไดมาจังไดเนาะก็คือมีคนที่เพิ่นเอาเชือกนี่ไปผูกแล้วก็ตุยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ที่นี่หลวงพ่อ
มานั่ง
ที่อยู่บ้านนั่นบ้านคนที่เพิ่นผูกตุย
ค่ะ
เพิ่นโทรมาบอกไอ้ผมพ้องเพิ่นโทรมาหาไอ้ผมพ้องว่าให้ไปเอาเชือกไปทำพิธีหาอาจารย์ใดก็หาบ่ได้
ค่ะ
สุดท้ายแล้วบ่ได้เล็งถึงอาจารย์กว้างนะว่าจะเฮ็ดให้แต่พอดีไปเว้าให้เพิ่นฟัง
เพิ่นเลยว่าจังไดบัดนี้
อาจารย์กว้างบอกว่า เอามาให้อาตมาเฮ็ดก็ได้
ค่ะ
ก็เลยเอาไปเฮ็ด
เพิ่นเฮ็ดเป็นเนาะ
แม่นเพราะว่าตอนที่เพิ่นติดต่อมานี่ศพนั่นยังบ่ทันได้เผาเด้มื้อเพิ่นติดต่อมานั่นยังบ่ทันได้เผาแต่ว่าพอเพิ่นติดต่อมาแล้วก็หาอาจารย์เฮ็ดนั่นล่ะพอได้อาจารย์กว้างนี่ละบาดนี้พอแต่ได้อาจารย์กว้างก็ฟ้าวพากันไปเอาเชือกนำหลวงพ่อที่อยู่วัดบ้านคนที่เพิ่นเชือกผูกนี่ก็เลย
เพิ่นเฮ็ดมาจักเทื่อล่ะครับ
ได้มา
อันนี้เนี่ย
เที่ยเดียวครับ
ครั้งแรกเลยบ่ครับ
ครั้งแรก
ครั้งแรกแตกสามโตเลยแม่นบ่ครับ
แตก 3ตัวเลยครั้งแรกเนี่ยคือมือที่เผาศพเพิ่น
ครับ
พอทำพิธีเสร็จเรียบร้อยก็เอาเชือกมาให้อาจารย์เลยอาจารย์ก็เฮ็ดให้ในมื้อนั้นตอนบ่ายๆจักหน่อยมื้อนั้นหลังจากเผาศพประมาณบ่าย 3 โมงเนาะเพิ่นก็เฮ็ดประมาณ4 โมงเพิ่นก็เฮ็ดให้เลยเพราะว่ามื้อนั้นเป็นวันอังคารพอดีเพิ่นก็เลยเฮ็ดให้
ครับสำหรับงวดนี้ล่ะครับ เพิ่นจะเอาเชือกอันเก่าหรือว่าอันใหม่มาเฮ็ดครับ เชือกผี
เชือกเส้นเก่านี่แหละครับ
เอาเส้นเก่าเลยบ่ครับเพิ่นได้โชค
เพราะว่าอาจารย์บอกว่าเพิ่นจะให้3งวดเพิ่นจะเฮ็ด3งวดก็ได้ไปแล้วงวดหนึ่ง3ตัวแล้วงวดนี้คืองวดที่2งวดวันที่1
เพิ่นสิให้จักงวดก็ค่ะ
3งวดครับ
จะให้สามงวด
ครับ3 งวด
อันนี้เป็นงวดแรก งวดแรกได้ตัวใดค่ะ
งวดแรกได้2 97
297
279 279 279
279 ค่ะ อื
แตกสามโตเนาะครับเนาะ
ถือว่า
ครับ
แตกสามตัวเนาะ
งวดที่สองนี่
งวดที่สอง
พอแต่เลขเขาเนาะก็ไปหาพระอาจารย์เลย
ค่ะ
พระอาจารย์บอกว่าโอ้ย มันบ่แม่นเลขสูตรคำนวณ บ่แม่นว่าสิ หวยออกปุ๊บสิมาเฮ็ดได้ปั๊บเลยเราบอกว่า เลขเชือกเนี่ยมันเป็นเลขทำพิธี
ค่ะ
ขอ ต้องรอวัน เพิ่นเอิ้นวันอิหยังล่ะวันแข็งวันอิหยังเพิ่นนั่นล่ะแล้วก็
วันแข็ง วันแข็ง วันอังคาร
เวลาที่เหมาะสมจังสิเฮ็ดได้
ค่ะ
วันเวลาที่ถูกต้องจังสิได้
แม่นก็เลยยังบ่ทันได้ตัวเลขในงวดที่สองเพราะว่าเพิ่นยังบ่ทำพิธีเพิ่นจะทำพิธีในวันที่27
วันที่
27
27
27มกรา
มกราคม
27 27
หืม
วันที่เท่าไหร่นะ
เท่าใดก็
27
วันที่เท่าไหร่นะ
27มกรา
พระอาจารย์กว้างว่านัดวันที่
2569 27
อ๋อพี่น้องมันไกลๆมาแล้วบ่แม่นเราไกลหลายมาบ่ฮึ
หืม
บอกว่าบ่ฮู้เราบอกว่าจะทำวันที่27
เออเขาว่าซั่นเนาะ
27 27บ่ฮู้เด้อ
แม่นเราให้เลขมาแล้วติล่ะนั่น
หืม
อันนี้
เนาะ
เมื่อเกตัง
เพิ่นให้เลขมาไปนี่เนาะ
เพิ่นคือว่าวันที่ 27
เพิ่นคือเว้าแบบนี้เนาะ เว้าเป็นปริศนาได้เพิ่นว่าจะได
วันที่เท่าไหร่นะ อ๋อ
27มกรา69จะทำพิธีครั้งที่สองสำหรับเชือกเส้นนี้
บ่แม่นเพิ่นเกินมาเป็นในๆบ่พี่น้อง
ก็บ่ฮู้เด้ออันนี้ก็ลองเอาไป พิจารณาเบิ่งก่อน
ค่ะ
แต่ว่าในส่วนของ จริงๆเนี่ยเพิ่นอยากจะคือจะทำวันที่27นั่นล่ะ27ก็จังไดก็ต้องรอตัวเลข
อืม
ว่าจะได้ตัวใดจังไดอีกเทื่อนึงเนาะ
นี่สำหรับเลขเชือก
เป็นครั้งที่สองอาจารย์กว้างบอกว่าทำแค่3ครั้ง จบ
ทำ
ค่ะ
ไม่ทำ
สามครั้งจบ
คืออาจารย์จะบ่เฮ็ด บ่ทำพิธีขออีก ถ้าใครอยากทำขอก็ให้อาจารย์อื่นเอาไปเฮ็ดต่อไปแต่อาจารย์นี่จะทำแค่ 3พี่น้องห้ามพลาดนะครับ
งวดแรกได้ 279เนาะ
ครับ
งวดแรกได้2.79นะคะ ส่วนงวดที่สองนี่รอวันที่ 27จะให้ทั้งหมด3งวด
ครับ รอวันที่ 27 แมน
27บ่ค่ะ
ครับงวดที่ 2วันที่
นะพี่น้อง พิจารณาเอาเด้อ
1 กุมภา2569เนาะเพิ่นจะให้
ค่ะ
เดี๋ยวพี่น้องสิว่า เขามาเราคือบ่ได้ตัวเลขก็สิว่าอีกแล้วเนาะอันมีแต่ให้พิมพ์รอก็สิว่าอันนี้พิมพ์รอเลขเชือกนะครับเลขเชือกของพระอาจารย์กว้างยังไม่ทำพิธีนะครับต้องรอเพราะว่าเพิ่นมีมือ
ค่ะ
ทำพิธีบ่แม่นว่าจะเฮ็ดมือใดก็ได้นะครับอันนี้พี่น้องต้องเข้าใจ
ค่ะ
แต่ว่า เลขสูตรอาจารย์กว้างนี่ก็บ่แม่นธรรมดาเด้อ
นี่พี่น้อง
แม่นค่ะแม่นได้ยินข่าวอยู่ค่ะ
ตัววิ่งนี่ไม่เคยหลุดคือกันเต็มลำตะเทศอยู่เรื่อยแหละ
เต็มลั่นล่ำ
จัง
ลำสะแทด
สะแทดบ่โอ
แม่น้
ตัวเลขของอาจารย์กว้าง ได้เลขเสือกไปแล้วห้ามลืมเลขชุด
เรา ก็เลยคำนวณให้มือนั่น
ค่ะ
มือไปหาเรานั่นเราคำนวณให้นี่ได้มาแล้วนี่
เอาได้แล้วบ่
พกใส่ถุงยามมานี่
อืม
อืม
นี่เต็มเลยนะ
มาแล้ว มาแล้ว
ยากหน่อยๆมือนี้พี่น้องเขามาเบิ่งคลิปนี้ก็จะได้ตัวเลขสูตรของอาจารย์กว้างไปก่อนแต่เลขเชือกต้องรอวันที่27 27มกรา
ค่ะ
27โอ้ยเว้าดูแท้ตัวนี้
ต้องรอวันที่
ที่ 27
พี่น้อง
27นี่พี่น้อง
ค่ะเลขสุดค่ะ
เลขสูตรคำนวณอาจารย์กว้างนะครับงวดประจำวันที่1 กุมภาพันธ์ 2569 ตึ้งชัดปะ
ชัดว่าพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะคะ
เด่น359 นะครับ
ศิษย์เอกอาจารย์กว้างด้วยนี่
สิทธิ์ก้นกุฏิบ่ค่ะ
สังกะรีเหรอครับ
พี่น้องแคปหน้าจอไว้นะคะสำหรับ
ชัดบ่เห็นบ่
เห็นค่ะ
ตัวเลขของอาจารย์กว้าง
ชัดอยู่เนาะ
ค่ะ
นะพี่น้อง
บังหน้าพระเอกบ่
พิจารณาเอาสำหรับเลขเชือกนั่นคือให้รอ 27 แต่ว่าอันนี้วันที่1 กุมภา 2569เพิ่นให้ตัวใดเนี่ยนะคะ
บ่ต้องอธิบายยากดอกเพราะว่าเขียนไว้ได้นี่เบิดแล้วนี่ ตัวเด่นนี่ อาจารย์ก็บอกว่าผู้ใดซื้อเลขบ่ติด3ติด5ติด9นี่ บ่ได้เงิน
ค่ะ ถ้าบ่ติด 3 ติด5ติด 9
เผลอๆมาอาจจะกอดคอกันมา
ค่ะ
359แต่ว่าอาจารย์กว้างนี่ ให้วิ่งตัวนี้
วิ่งศูนย์
วิ่งศูนย์บน
เด่นศูนย์นะคะ งวดนี้
เด่นศูนย์นี่3ตัว930ล่าง46แค่นี้อาจารย์กว้างบ่ได้ให้เลขหลายเราสิให้ประมาณนี้
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ตัวน้อยๆนี่เด้อตัดมาจากนี่ละ ตัดมาจาก930นี่จะได้30 50 90นะเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเด้อพี่น้องเด้อเอาหมดเวลาครับ
เดี๋ยวนะพี่น้องเด้ออ่ะตรงๆนี้ให้พี่น้องแคปนะ
แบ่งปันแบ่งปัน
แคปหน้าจอพี่น้อง นะคะสำหรับตัวเลขของอาจารย์กว้างนะคะ พี่น้อง อ่ะ ชัดๆแจ๋วๆเลขเสือกพิมพ์รอ
พิมพ์รอนะครับวันที่ 27ฮะบ่ทันได้ทายเร็วบ่ห่วย
ไหนจะฟ้าวว่าท่านได้ทายแล้วแป๊บหนึ่ง FC ว่าขออีกหน่อยเดียว
ขออีกน้อยเดียว
ค่ะ นิดนึงพี่น้อง
อันนี้เบอร์โทรอาจารย์พระอาจารย์เด้อ
ค่ะ อย่าลืมโทรเนาะคันผู้ใดโชคผู้ใดหมานมันบ่ค่ะ
อ่ะได้บ่ทางนั้น
ได้แล้ว ได้แล้ว โอเคขอบคุณค่
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ครับผม
สรุปอีกครั้งนะครับ
ครับอ่ะ
สำหรับตัวเลขเนี่ยข้างของพระอาจารย์กว้างนะครับ สำหรับพระอาจารย์กว้างนะครับเป็นเด็กสูตรหวยคำนวณเด้อครับเด้อ บอกเกี่ยวกับเลขเชือกผีนะครับ เพิ่นมาให้ตัวนี้นะครับ359นะครับวิ่ง0มาวงกลมสีแดงๆนะครับอาจจะเป็น100%ล้านเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับสำหรับแนวทาง3ตัวเพิ่นให้มา930บนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างนะครับล่างเพิ่นให้46เม็ดเดียวนะครับ ตัดวินเนียนเด้อครับเด้อ930จะมี30 50และ90นะครับ
ตัวนี้
ครับ
บนล่างเด้อนี่ วิ่งศูนย์ตัวเดียวนี่บนล่าง
ครับ
ศูนย์ตัวเดียวนะคะ
อ่ะ โอเคเนาะ
โอเค
ขอบคุณค่
สำหรับสาย
ค่ะขอบคุณ
ะ
บุญนะครับอยากจะไปร่วมทำบุญกับพระอาจารย์กว้างนะครับเพราะว่าอาจารย์กว้างเพิ่น
ค่ะ
จะ บูรณะเกี่ยวกับวัดของเพิ่นแม่นบ่ครับ
ครับ
ตอนนี้เพิ่นจะเฮ็ดหยังครับ
คือที่
ซื้อที่ ต่อออกจากวัดไปหน่อยหนึ่งเพราะว่าเพิ่นจะขายอยู่ 3ไร่
ครับ ครับ
ผู้ใดอยาก
เพิ่นจะขายอยู่3ไร่
ซื้อที่ดินถวายวัด
แม่นก็ซื้อมาก็เป็นของวัดนะครับ
ของพระอาจารย์กว้างก็ถือว่าได้บุญกุศลอันยิ่งใหญ่พี่น้องกุศลหลาย
ครับ
ก็ขอให้ FC มีโชคลาภในงวดนี้เนาะอาจารย์เพิ่นก็สายบุญอยู่แล้ว นะคะ
สำหรับสายบุญที่โชคดีกับพระอาจารย์กว้างในงวดที่ผ่านมานะครับถือว่างวดต่อไปนะครับ โทรมาหาพระอาจารย์กว้างทำบุญเพื่อหนุนดวงนะครับ 0813328734 นะครับผู้ใดมาติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ 1 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับโชคโชคมากๆน้ำกันเด้อครับเด้อ
ค่ะ
สาธุสาธุ
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น